นี่ ulti จิ้มเข้าไปครับ
Has been slain. You have slain
ล่วงไปสองครับ
double kill.
เดี๋ยวรถเข้าไปดิ อ้าว ulti เข้าไปครับ จิ้มเข้าไปครับ
Double kill.
อ้าวแทงตีกันครับ แทงตีกัน อ้าวจังหวะนี้
Spree.
ตีกันครับ triple kill ครับ สวัสดีชาว Mobile Legends นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NRG Gaming TV นะครับผม วันนี้เราก็เข้ามาในเกม มีกิจกรรมพิเศษนะครับผม ดูนี่ เป็น skin ของแฟนนีนะครับ แฟนนีกับไลลา โอ้โห อลังมาก
Swivel. Swing.
อยากได้อ่ะ
Flash.
<laughs> นี่ มีการขึ้นไปอันดับหนึ่งนะครับผม
Not bad.
นี่ครับ
Who's there?
นี่แต่เขานี่ครับ
Alarm.
ถ้าแต่ตัวเขานะครับ เขาจะตั้งท่าเลยครับ นี่ อีกทีดิ
Who's there?
นี่ โอ้โห
Alarm.
โคตรเท่อะเป็น skin แบบแนวอนิเมะนะฮะ สุ่ม10ครั้งนะครับ ต้องเสีย 1,050 เพชร แล้วก็ครั้งที่2น่าจะเป็น 2,100 เพชรเนาะ ดูดิ เพชรพี่ น้ำตาจะไหล <laughs> จะมีของสายฟรีอยู่ ตรงนี้นะครับผม ให้เราเข้าไปเล่นทุกวันก็เขาจะแจกตัวนี้ให้เนาะ เป็นคูปองมาสุ่มนะฮะ นี่ รางวัลชิ้นใหญ่ก็จะเป็นรูปปั้นของเฟนนี่นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็น skin ของชูนะครับ มวยไทย อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเข้ามาดูหรือเปล่านะฮะ นี่ไง น่าจะให้เราอัปเกรดนะครับ อัปเกรดเฟนนี่ให้มันเต็มนะครับ ของรางวัลก็จะมีตามนี้นะครับ จะได้ตัวนี้ชิ้นหนึ่ง แล้วก็นี่ครับ เป็นถาวรเนาะ เป็น skin วันสงกรานต์ของเฟนนี่นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นวันตัวนี้ก็จะเขียนว่า1 day นะครับ ก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ เป็นตัว R ตรงนี้ ก็มีเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ พี่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น โอเค เราก็ลองเข้าไปเล่นในแรงดูสักตานะครับ ไปเลย
Please ban a hero.
ใต้คอมเมนต์มีFC คนหนึ่งนะครับ
The enemy is banning.
ให้ผมลองเล่นลานเซลอตนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นลานเซลอต
Ready?
Please pick.
ไม่มีคนมาใส่กลางว่ะ มาให้ก่อน
Initiate retreat. Sorry.
ทำไมตัวนี้มันมาฟาร์มวะ เออมาทำไม คนสมัยนี้มันเล่นเกมนี้ไม่เป็นเหรอ <laughs> ทำไมมันเล่นมั่ววะ เอ้า ไม่โดน สกิลหนึ่งไม่โดนป่านะครับ อัลฟาก็มาตีป่าบ้านเราอีก โอ้โห มันเป็นบัฟของพี่
Initiate retreat.
รำคาญไอ้พวกนี้ว่ะ มานาหมด
The enemy has slain the turtle.
ต้องซื้อตัวนี้ก่อนปะ เต่าก็โดนเขาฆ่าไปแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะตีเต่าละ แต่ว่าเตียรอดมันไปตีบัฟพี่นะ พี่ก็เลยต้องไปแย่งบัฟมาก่อน มันไม่สนุกอะว่าแบบทีมเราแบบเล่นไปเรื่อยอย่างนี้ครับ
Launch attack!
มันหายตัวได้นะ ของน้องกูซีออน
Launch attack!
อ้าวมีนี่ครับ หายตัวไปไหนหายตัวไปไหน หายตัวไปไหน
You have slain an enemy! An ally has been slain. An enemy has been slain.
เยี่ยมเลย เดี๋ยวเราไปช่วยแทงบ้านเรานะครับ
An ally has been slain.
แต่ว่าไม่ทันเขาล่วงไปก่อน
Launch attack!
นี่อันติจิ้ง
An enemy has been slain.
เข้าไปครับ
You have slain an enemy.
ล่วงไป 2ครับ
Double kill.
นี่นะ
An ally has slain the turtle.
นี่นะ เอามาทำไม มาทำไม เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย
Initiate retreat. An enemy has been slain.
เอ้ ยโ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 ย อ้าวไลลาอ้าว อ้าวไลลาน้องสาว อ้าว อ้าวเออ เออ พี่ก็ช่วยไม่ได้นะ
An ally has been slain.
พี่ก็ช่วยไม่ได้
Initiate retreat. Launch attack.
เอาเข้าไปดิเดี๋ยวรถเข้าไปดิ เอาอันตีเข้าไปครับ
Mega kill.
จิ้มเข้าไปครับ
Double kill.
เอาแทงตีกันครับแทงตีกันเอาจังหวะนี้
Killing spree.
ตีกันครับ
Triple kill.
triple kill ครับ เอาอัลฟาครับอัลฟาครับอัลฟาครับใกล้ตายแล้วครับ ใกล้ตายแล้วครับ
An enemy has been slain.
โดนแย่งไปครับ จอห์นสันมาแล้วครับ
An ally has been slain.
อ้าวจอห์นสัน เอาพี่ช่วยได้แค่นี้นะ พี่ช่วยได้แค่นี้นะ
An ally has been slain.
เอาตาผมแล้วครับตาผมแล้วครับ เอา น้องไลลาน้องไลลาน้องไลลาช่วยพี่ด้วยน้องไลลาช่วยพี่ด้วยโอ้โอ้ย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 ได้อยู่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 
Godlike. Double kill. An enemy destroyed a turret.
<laughs>
Shut down.
ไลลาน่าจะไม่ไหวนะ
Turret.
ไอตัวครับไอตัวฆ่าเลดลี่นะครับ
Shut down.
อ้าวตายเฉย
Unstoppable. You have slain an enemy.
อ้าวโดนเราฆ่าครับ เกือบตาย เกือบตาย เอาสไลด์ออกมาละ
Request backup.
แต่ฝั่งตรงข้ามออกมาหมดแล้วนะ
Launch attack.
ฆ่ามัน เดี๋ยวพี่จะฆ่ามิยะครับ
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
มิยะตายยัง มิยะตายแล้วครับ เหลือเอสเตดกับ น้องชายกูซิออน <laughs> จอน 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 นี่แน่
Killing spree.
แข็งจริงเปล่าแข็งจริงเปล่า
Double kill. An ally has been slain.
ก็ได้อยู่นะคูซิออน ยังเล่นได้อยู่ เห็นมีย้ายมีแถวนี้นะ โอ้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 แรงครับแรง เมื่อกี้ไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ
Initiate retreat. Launch attack.
อือหือมันยิงแรงที่ไปเลย
Your team destroyed a turret.
เอาละครับลุมแล้ว ครับ มียามีตรงนี้ครับ
An enemy has been slain.
เอา ตายเรียบร้อยครับ แต่จอนก็มาข้างหลังครับจอน โอ้โห โอ้โห เกือบตายครับ เกือบตาย ยังดีไม่ตายครับ
An ally has been slain. Request backup. An ally has been slain.
อือหือ
An enemy has been slain.
พี่ไม่มีเลือดว่ะ อยากไปช่วยนะ
An ally has been slain.
โอเค ทีมเราตายหมดแล้วครับ เขาน่าจะตีบัฟแถวนี้ครับ นี่ไง
Unstoppable!
<laughs> เรียบร้อย เอาละครับ จอห์นสันแปลงร่างไปเรียบร้อย
An ally has been slain.
ครับ เอเต็ดก่อนนะครับ เอเต็ดก่อน เอเต็ดไม่ตาย ไม่ตาย ฆ่าอัลฟาครับ
Monster kill!
อ้าว เอเต็ดครับ เอเต็ ด อ้าว เอเต็ดโดนเรียรอสฆ่า
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
เรียบร้อยครับ เอามียะครับ ไม่ใช่มียะว่ะ มันหายตัวผมนึกว่ามียาครับ มันมีผ้าคลุมหายตัวได้ว่ะ เท่ครับเท่ อ้าว แต่เราก็จบเกมไหม จบเกมไหม อือหือ มียายิง มียายิง โอ้โห เรียบร้อยครับ เกมนี้ก็สนุกดีนะ
Victory!
น้องที่ให้พี่เล่น ลานเซลอตสามารถเอาเซตนี้ไปลองปรับใช้ดูเนาะ ค่อนข้างก็แรงอยู่นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย